สวัสดีครับ เอฟ ซี ของอ้ายไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผมสวัสดีตอนสี่โมงยี่สิบนาทีนะครับผม มื้อนี้คือเก่าครับผมสิพามา ใส่ปลาไหลต่อจากมื้อเช้านี่ครับผม ที่มันใส่บ่ทันหมดเนาะใส่หันที่ใส่ ต่อลงไปฮอดต้นมะพร้าวครับผมพี่น้อง ไปเบิ่งครับมื้อนี้สิมีความหมานส่ำใดนะครับผม สิหมานคือมื้อเช้ามื้อเช้าทั้งเบิดรวมๆแล้วได้ห้าโลครึ่งนะครับผม ครับผมมื้อนี้สิเป็นจังไดครับสิคือมื้อวานบ่ เอาจัก สิพอได้บ่เนาะครับเนาะ เดี๋ยวมาน้ำกันนะครับผมนี่ฝนตก แต่ว่าตอนใส่ผมคือสิบ่ใส่ให้เบิ่งนะครับผมพี่น้องเอาไปเอากัน ไปเล่ารุ่นกันตอนยามเลยนะครับเนาะนี่ ฝนตกครับผมพี่น้องฝนตกเศร้าไปรอบนึงแล้ว นี่ครับฝนตก ลมเลยนะครับพี่น้องเพราะว่าฝนตกฝนลมมา นี่ครับ ตกแต่แต่พี่น้อง ไปครับผมเดี๋ยวเสียเวลาเนาะครับเนาะ ไปหอดหม่องผมใส่แล้วเดี๋ยวเราเข้ามาลุ้นตอนยามเลยนะครับผม มื้อนี้ขออนุญาต ใส่เลยครับผมเพราะว่ามันค่ำหน่อยเดี๋ยวจะบ่ทันนะครับเนาะ ไปครับผม ครับผมพี่น้องได้เวลารอเบ็ดครับแล้วครับผม มาเบิ่งหลังนี้ครับใส่ไว้คู่กันนี่ครับผมพี่น้อง คู่กันหลังนี้ผมจับ ห้อยดึงๆครับผมนี่นี่ครับ พี่น้องเห็นน้ำบ่ เนี่ย น้ำยวบ โอ้ โหใหญ่ตัวใหญ่มาเนาะเห็นบ่พี่น้อง นี่ครับ เรียบร้อยครับผมตัวแรกมาแล้วคืนนี้ วันนี้มาแล้วตัวแรกเนาะ เอ้าไปครับผม เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจัดไปครับพี่น้องไปหลังต่อไปครับ ฝนตกเนี่ยพี่น้องนี่ ฝนหัวไก่เศร้าครับผม เดี๋ยวเก็บขออนุญาตเก็บโทรศัพท์ก่อนนะครับ ย่างไปเห็นหลังใดถือค่อยถ่ายเบิ่งได้พี่น้องเด้อส่วน ตอนย่างไปตอนย่างคือสิบ่ถ่ายเบิ่งครับผมไปขออนุญาตครับ พี่น้องครับ หมู่นี้คือเบิ่งสีส้งสีดึงๆครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ผมว่างที่มันเขาดึงต้นเขาพัดลงมาครับ เนาะ สิเบิ่งสิมีตัวบ่ สีฝืดอยู่ครับผม เพื่อน อ้าว มันมีตัวอยู่บ่ครับ อ๋อมีตัวครับผมนี่ นี่ครับ เป็นหูน้ำไหลนะครับนะ นี่ครับ ตัวงามเลยครับผม เห็นบ่นี่พี่น้อง นี่ครับ เอ้ยสูงอะ <laughs> เรียบร้อยครับผม อืมตัวที่สองของมือนี้ครับ อืม ไปครับผมพี่น้องหลังต่อไปครับ ใส่ไปสองสามหลังครับผม ติดหลังหนึ่งแล้วครับ อืมนี่ครับ หูน้ำไหลพี่น้องอย่ามองขามนะครับผม เอฟ ซี กันครับผม นี่ครับหูน้ำขามครับมันไหลมาเห็นป่ะ นี่ขึ้นหูไหลทีไม่ได้หูปลาไหลครับผม นะครับจะเป็นหูปลาไหลส่วนมากเลยครับผม จะเป็นปลาไหลครับผมนี่ ตัวดีๆครับผม ไปครับพี่น้องหลังต่อไปครับ เดี๋ยวลุ้นกันว่าสิมีอีกบ่เดี๋ยวเบิ่งกัน ย่างมึงเลยก็ได้ครับผม พอมีบ่กี่หลังครับ นี่หลังนี้หลังนี้ซื่อๆอยู่ครับผม ยังบ่อยากเฮ็ดหยัง หลังนี้เลยครับ นั่นแล้วผมก็ย่างบ่เห็นเลยบ่ อ๋อหลังนี้ก็ดึงอีกครับนี่ หลังนี้บ่ดึง หลังนี้ครับดึงครับนี่ เห็นบ่ แม่นอยู่นะนี่ครับ เดี๋ยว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 เก็บปลาตัวนี้กันนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งพิสูจน์ว่ามันแม่นบ่ เดี๋ยวเก็บปลาครับแป๊บนึงครับ มันคายไปครับผมพี่น้องเดี๋ยวผมจะใส่ใบไม้นะครับพี่น้องนะ หน้าจอเปียกครับผม มันดับไปบางหนึ่ง เอาเดี๋ยวเบิ่งครับผมนี่นี่มันขึ้น คายเบยคายเสือ เออเฮ้อไป โอ้ให้มันสู่มืออยู่ไหมเดี๋ยวจัดไหม ครับผมมื้อนี้เศร้าเลยครับผม สรุปแล้วมื้อนี้เขาได้สองตัวนะครับผม น่าสิแม่นนะ หนึ่งตัวสองตัว น่าจะสองตัวนะครับเนาะเดี๋ยวไปสรุปอีกที่หนึ่ง อยู่บ้านพานใหม่ครับเดี๋ยวสรุปอยู่กลางหน้าไหนเลยครับผมเดี๋ยวแป๊บนึงครับ สองตัวครับผมพี่น้องนี่ครับ ได้สองตัว นี่ครับ ตัวงามอยู่นะครับ สรุปมื้อนี้เขาได้สองตัวครับผมเดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อเช้าครับผมพี่น้อง มื้อนี้ก็สำเร็จแล้วครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับผม ฟังบรรยากาศบ้านนอกบ้านนาครับยังมื้อแลงค่ำๆครับนี่ ตอนนี้ทุ่มกว่าครับ ฟังเสียงเขียดพี่น้อง ครับผมสำเร็จนะครับผมเดี๋ยวเจอกันมื้อเช้าครับผม เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าสิมานบ่ครับผมสำหรับแรกนี่สวัสดีเลยครับ ครับผมสวัสดียามมื้อเช้าครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ขอให้ไหมลพบุรีคนล่าหนูครับผม เช้านี้ได้มาเบิ่งผลงานเท่าไหร่ครับผมว่าสิเป็นจังไดเนาะ <laughs> เมื่อคืนนี่ได้ไปสองตัวครับผม รอบตอนแรก นะครับผม รอบนี้สิมีจักตัวบ่พี่น้องไปเบิ่งนำกันครับผม สิเป็นจังไดครับ โอ้ยมันขุดถึงโน่น นี่ครับผมสิเป็นไดเนาะ ผมใส่ไปทางนี้นะครับใส่ไปนี่ ไปหากันไปหน้าลุงที่ปัญญาอยู่ที่นั่น เชื่อถือสองหลังได้ตัวหนึ่ง เล็กไปพุ่นครับผมน้อยเดียว มาจากสิบกว่าหลังเนี่ยครับผมเบิ่งน้ำกันครับสิมีความหมานบ้างมื้อนี้ เอาติดตามรับชมครับ เดี๋ยวก็บรรยากาศยามมื้อเช้า เช้าๆครับบ้านนอกบ้านทงเฮาครับนี่ <laughs> ก็สิพอมีตัวรุ่นอยู่มั้งครับ สิได้รุ่นมาพี่น้องเดี๋ยวเบิ่งนำกันครับ มิดอิมซิมอยู่ อืมแต่หลังนี่ดึงครับผมนี่พี่น้อง โอ้มิดซีรีอยู่ครับผม มันมีหลังดึงจักดึงจักอ่านได้บ่ เอาเดี๋ยวเบิ่งกันครับผม โอ้งามคือบ่มีตัวเนาะ ไปครับผม คือดีฟ้าเหรอพี่น้อง อืมพี่น้องหลังนี้คือเป็นสีมุนๆใส่ไว้หูนี่ครับ นี่ผมใส่ไว้หูนี่ เห็นไหมพี่น้อง สีมุนๆครับผมเอ้ามีรุ่นเหรอครับมุนๆแบบนี้ โอ้ เดี๋ยว นี่ครับพี่น้อง ตัวบ่ใหญ่ครับนี่ตัวว่างไว้รุ่นนะครับนี่ โอ้ เดี๋ยวตัวแบบนี้ นี่ครับผม เอ้ยมันดิ้นจนเสียขาดมึง โอ้โหเรียบร้อยครับผม เดี๋ยวไปต่อครับทางหน้า อันหูผมใหญ่สองตัวนะ ไปสองหูนะครับผมจะเป็นไหนเบิ้งน้ำกันครับ โอ้ยน้ำไหลบุญๆข้างล่างครับ คือบ่น้องพี่น้อง โอ้ซื่อๆแท้ล่ะพี่น้อง โอ้ย โอ้ยอย่างหูมันออกนี่ครับ โอ้ กินอยู่ครับผม พี่น้องเบิ่ง หูมันออกใหม่ครับผมเนี่ย นี่ครับ พูดนะน้ำไหลพูด พูดน้ำไปพุดขึ้นข้างหลัง โหเสียดายแต่ว่า อืม เดี๋ยวผมจะใส่ไป อืมไปพี่น้อง ฟ้าครับผมสองหลังหูบักใหญ่ดิ มันมาขึ้นหูใหม่ครับพี่อยู่พี่ เดี๋ยวผมใส่ไปก่อน เอาเดี๋ยว พี่น้องเราหลุนมันครับ พี่น้องครับเบิ่งอันนี้เบิ่งมันดึงเข้าไปเพราะผมวางไว้ผิดนะ มันดึงเข้าไปครับเบิ่งเนาะ นี่ครับ สุดเสียกเลย มันดึงเข้าไปคือว่าน้ำไหลดึงเข้าไปครับผม เดี๋ยวเบิ่งก่อนเอ้าโอ้โหมีตัวครับผมพี่น้องเห็นป่ะนะ สู้ได้นี่นี่ นี่ครับเห็นป่ะผมดึงมามันดึงเข้าไป อืมตัวคือใหญ่เติบอยู่ครับ นี่ แจ๋วพี่น้องนี่นี่ครับ มาแล้วตัวใหญ่ทำไมเนาะทำไมกัน ตัวใหญ่บ่ล่ะ ใหญ่บ่ มันสู้ครับผมพี่น้องเนี่ยเอ้ย เห็นหัวแล้วพี่น้อง โอ้โหตัวงามครับผมนี่เห็นไหมครับนี่ลอยออกมาครับ มันลอยออกมาแล้วนี่ โอ้ตัวงามอยู่ครับผมโอ้โหเหลืองเออเลย นี่ครับ สุดยอดเรียบร้อยครับผม ต้องจังซี่ อืมนี่จังซี่แม่ ของแท้ครับผมนี่ของแท้ ตัวที่สองเช้านี้ครับผมพี่น้อง <laughs> งามครับผมนี่ ไปครับผมเดินต่อ ข้างหน้าเลยครับผมมีบ่สองหลัง เดี๋ยวเบิ้งครับกับมีทายเบิ้งนะครับคำว่าทายแสดงว่าบ่ถือได้พี่น้องเด้อ <laughs> เดี๋ยวมันสิยาวนะครับเนาะ ไปครับพี่น้องรุ่นต่อยามเช้าๆเบื้องหลังนี้เป็นทรงสีตึงๆอยู่พี่น้อง เบิ่งครับสิมีตัวบ่ หลังสุดท้าย บ่มีตัวครับผม โอ้ตายแล้ว โอ้มันไม่ได้ถือกันครับบ่ถือ เดี๋ยวหาปิดหุ้นครับ บ่มีมา ไปครับพี่น้องฟ้าวครับหลังสุดท้ายนี่ ไม้นี่นะครับผม นกกาบินไป เช้าๆครับผมบรรยากาศดีเลยครับผมมันนอกวันหน้าเขาครับผมนี่ ไปครับพี่น้องหลุดต่อครับ อ๋อครับนี่ คือยังดึงไปหน่อย คันว่ามันดึงก็ได้ มันมีครับผม มิดซีรี ไปครับผมหลุดต่อ <laughs> จะมีมันเนาะมันนี่ครับผมแปลงนี่เพิ่นวันใหม่ครับ ไปครับผม ตรงนี้คือเป็นสีดึงๆครับพี่น้องสู่ครับนี่ โอ้สู่สู่มีตัวครับ น้ำยุ่ยบเลยครับเนี่ย เห็นบ่ มันเกาะกิ่งไม้ บ่แม่นนะ ดึงอยู่ไหมพี่น้อง ฮะฮะ บ่แม่นแท้ มันสู้อยู่ครับ อุ้ย นี่ก็บ่ได้เอา นี่ครับ มันสู้อยู่โอ้ย แห้งมันตัวบักใหญ่ครับเรียบร้อยครับผม โอ้ย หูงามนี่บดบ่มีครับผมนี่ พี่น้องหูงามแบบบ่มีครับ บดหูที่แบบมีครับผมนี่ <laughs> ไปครับพี่น้องเรียบร้อยครับตัวที่สามบ่นี่ครับ ของเช้านี่ครับผม เหยียบลงเอาเลยครับเหยียบหาหู น้ำปลาถูกเหยียบ <coughs> หาหูของฟังมั้งครับผม ปิดหูก่อน สะดือหัวเข้าไปแล้วครับผม ไปลุ้นต่อข้างหน้าครับผม หืมอ่าตัวจะรอแหล่ว่าตัวนี้เอามานอนฐานออกหูเลยครับผม นี่ครับตัวนี้ อันหูนี่เอามาขึ้นเอาไปแล้วนะครับ นี่หูนี่ นี่ครับผมใส่ผมมันออกมาเห็นไหมครับพี่น้องมันดึงมาดินออกหูเลยครับผมออกมันออกหูเลยครับนี่นี่เราจะเอาไว้พี่น้องเบิ่งตัวมันกันนะโอ้ตัวงามด้วยพี่น้องครับโอ้ยสมพ่อผมมักตัวใหญ่มันสิดิ้นออกมานอกหูครับผมเห็นปะพี่น้องเรียบร้อยครับนี่แจ๋วเลยครับผมนี่เรียบร้อยครับแจ๋วพี่น้องนี่ตัวงามเลยครับใส่นี่สามสามขีดสามขีดเลยนี่ครับต้องได้ยังสี่แหม่อือหือนี่ครับไปพี่น้องหลังต่อไปครับผมตัวที่สี่ที่ห้าแล้วครับนี่กันที่แมนเนาะครับผมจำไม่ผิดนะ <laughs> ไปพี่น้องข้างหน้ามีอยู่วะเดี๋ยวลุ้นกันครับอืมพี่น้องครับผมเอาละหูนี่มีลุ้นเหรอครับผมนี่หูงามงามผมนี่นี่ครับผมมีตัวบ่ล่ะพี่น้องดึงจนมิดปะนี่ <laughs> ที่มิดอิมซิมอยู่โอ้ยโอ้ยมีตัวโอ้ยว่าแล้วว่ะอืมมันหมดหมดมันบ่สู้มันบ่รุนบ่ลั่นหยังนี่ครับโอ้ว่าตัวดึงลงซื้อพี่น้อง <laughs> ไปเบิ่งทั้งหุ่นอีกหน่อยหลังนึงก็ไปฟังหุ่นสามสี่หลังครับผมสิมีตัวบ่ไปดูนกันเลยครับผมเศร้าเลยนี่ครับพี่น้องหลังนี่บัดนี้น่าสิมีตัวครับเพราะมันดึงลงไปพี่น้องเห็นปะนี่ครับเพราะมันดึงเสียกจมลงไปในดินเลยครับนี่เห็นปะครับพี่น้องเฮ้ยหูนี่มีรุ่นครับผมแต่สิมีตัวอยู่บ่พี่น้องมาซอยรุ่นซอยกันครับตัวมันอยู่ใส่บัดนี้พี่น้องเอ้ยหืมมีตัวอยู่บ่ถามมันกันพี่น้องเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตเปิดดินก้อนนี้กันพี่น้องมันดึงไปแล้วครับมันดึงไปแล้วพี่น้องครับตัวใหญ่บอกว่าโอ้นี่ครับมาแล้วเออดึงจนเสียกมันบาดตรงมือผมเลยครับเห็นไหมพี่น้องนิ้วก้อยผมอ่ะมาแล้วครับตัวงามโอ้ยเอามันยี่ถอยลงไปยังลูกขึ้นมาแล้วขึ้นมาโอ้ยเหลียงอุ้ยหุยครับผมนี่ครับเหลียงอุ้ยหุยโอ้ยเรียบร้อยครับล้างน้ำมันจังเลยอืมอืมตอนนี้ที่มีตัวเดียวเนี่ยครับได้รุ่นไปพี่น้องเดี๋ยวเก็บเบ็ดเราไปสรุปยอดกับบ้านพันใบเลยครับเด้อมื้อนี้เช้านี้นี่ครับเบ้ยดีดีแท้วะตายไปซะไปฝากญาติเพชรบูรณ์ซะบ่นี่ครับเสียไปฝากแม่ดองเพชรบูรณ์นะครับนี่เออแจ๋วบัดนี้ไปครับพี่น้องไปสรุปยอดกันอยู่บ้านพุ่น เกือบเป็นผมลืมหลังนี่ทิมครับผมนี่ ไม่ดึงจนมิดครับผม มีตัวบ่น้อบัดนี้ โอ้กลับบ้านพะนะ ฮอยหนูฮอยกบเนาะพี่น้อง ให้มันเหยียบในเป็นฮอยหนู อืม ไปใส่น้ำมันพี่น้อง มีตัวบ่ อ๋อมีครับผมเนี่ย โอ้เกือบถิ่มปลาไหลแล้วผมพี่น้องที่มือนี่ นี่ครับ พี่น้องเบิ้งน้ำกัน หลังสุดท้ายนี่ครับนี่ โอ้โหเกือบดิ่มมันนะพี่น้องเลย เสียโอ้เกือบเสียถิ่มครับผมพี่น้อง โอ้ ตัวยังงามเลยครับ อู้นะ เหลืองอุ้ย โอ้โหพี่น้องเบิ้งเบิ้งเนี่ย เกือบเป็นผมลืมมันถิ่มครับผมโอ้ยตัวใหญ่ สุดยอดเลยพี่น้องเลย หลังสุดท้ายครับผมเกือบลืมครับผม ว่ามันบ่มีมันยางมาเห็นบิดพอดีโอ้ยพี่น้อง นะครับผม โอ้เรียบร้อยครับ ถ่ายคู่กระทงเขียวบรรยากาศบ้านนา นี่ทงเขาเขียวครับ เออ เออครับผม เอาได้ เดี๋ยวเบิ่งจังไดกันลืมมันบ่ พี่น้อง เอา เบิดแท้ครับบัดนี้พี่น้องเอ้ย แต่กลับบ้านเฮาไปเช็คยอดกันนะครับผมลา ขึ้นไปกับบรรยากาศตรงให้ตรงหน้าเสียงนกฮ้องครับ นี่ครับห้างมันอยู่พูดนะครับผมที่ไทยให้เบิ่งหมู่บ้านนะครับผม ไป กลับบ้านได้ไปเช็คยอดกันบ้านพันใบครับผมพี่น้องพันใบไปอยู่มื้อนี้ไปตีกองยาว ว่าเสียไป <laughs> แถวเสียไปเขาเดี๋ยวคันไปเห็นข้างตีอยู่ที่ไทยพี่น้องเบิ่งนะครับเด้อไปครับ งานปลาไหลเฮาเซานี่ครับผมทั้งรวมทั้งเมื่อวานสองตัวน้ำนะครับผม ในกิโลกิโลเก่าครับนี่นี่ครับโลเก่า หักเหนียวไปขีดหนึ่งเหลือกิโลแปดครับผมพี่น้องมื้อนี้ ได้บ่หลายครับผมเดี๋ยวมาเบิ่งครับว่าได้จักตัวกิโลแปดเนี่ย อือมีจักตัวครับผมพี่น้อง เดี๋ยวมานับเบิ่งกันเลยครับผม หนึ่งตัวครับผมพี่น้อง สองตัว แม่อันนี้มันฟ้องเลยมัน สองตัว อืมพันกัน มันพันกันพี่น้อง โอ้ย อืม อืม พันกันหลุดรถเลยบัดนี้ สองตัว โอ้ยเดี๋ยวขออนุญาตได้พี่น้องพี่น้องมันพันกัน หนึ่งตัวสองตัว สามตัว สี่ตัว หนึ่งสอง หนึ่งสองสาม สี่ห้า หก หก เจ็ดแปดได้แปดตัวครับทั้งหมด พวกนี้มีตัว หนึ่ง หนึ่งสองสามสี่ห้า ห้าตัวได้แปดตัวครับผมพี่น้องสำหรับเช้านี้เนาะ แปดตัว แปดตัวกิโลแปดครับผมอ่ะ นี่ก็ฝากติดตามผลงานของไอ้ไหมลพบุรีคนล่าหนูด้วยนะครับผมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ